สวัสดีค่ะ ช่องปลายฝันเล่านิยาย Dream Zone Novel ค่ะ วันนี้นะคะ นำเสนอนิยายเสียงสนุกสนุกค่ะ เป็นตอนจบของเรื่องจุมพิตปิดบัญชีแค้นนะคะ เรื่องราวของคนสองคนที่ตกที่นั่งเดียวกัน เดิมทีคนทั้งสองนี้ไม่ถูกกันอย่างรุนแรงเลยค่ะ แต่เพราะว่ามีน้องชายที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อยู่ทั้งคู่ และคนทั้งสองจะช่วยน้องชายของตัวเอง ให้กลับมาเป็นคนปกติดังเดิม เขาและเธอจึงร่วมมือกันที่จะช่วยเหลือน้องนะคะ และความแค้นที่มีแต่หนหลัง จะยุติลงหรือไม่ เขาจะช่วยน้องของเขาได้หรือเปล่า เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไป อยากจะให้ติดตามเรื่องจุมพิตปิดบัญชีแค้นตอนจบ ได้ที่ช่องปลายฝันเล่านิยาย Dream Zone Novel นะคะ จะเป็นฉบับเต็ม เรื่องราวสนุกค่ะ อยากให้ติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ